ผัดกะเพราไก่ใส่สองพริกค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ SP Family พรพรค่ะ นี่มาเตรียมเนื้อไก่นะคะ ที่ต้องใช้ใบกะเพรา แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม เตรียมรอใส่ถ้วยไว้ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ นี่พริกสองแบบ มีพริกสดพริกแห้งแล้วก็กระเทียม มาค่ะ ลงมือปั่น กระเทียมพริกสดพริกแห้ง วันนี้ใช้เครื่องปั่นตัวนี้ค่ะ สะดวกดี นี่ปั่นรวมกันค่ะ นี่เอา ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูนี่ เอาแบบ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ นี่เตรียมเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยว ไปลงมือผัดกันนะคะ นี่ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน รอน้ำมันร้อนนิดนึง เอา กระเทียมพริกสดพริกแห้งที่เราปั่นรวมกัน เอาลงมาผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ นี่กลิ่นหอมได้ที่แล้วก็เอาเนื้อไก่ลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็เคล้า เนื้อไก่กับพริก ให้ เนื้อไก่พอตึงๆนะคะ นี่เลย ไฟแรงๆเลยค่ะ แล้วก็เอาซอสที่เราใส่รวมกันไว้ ผงปรุงรสน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว เป็นซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เติมสีให้สวยงามด้วย ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะ นี่ผัดคลุกเคล้า ทำง่ายๆค่ะ ผัดกะเพรา เอารสชาติที่ถูกปากของแต่ละท่านเลยค่ะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยก็ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดใบกะเพราให้เข้ากับเนื้อไก่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูง่ายๆ ผัดกะเพราไก่ ใส่สองพริก ในแบบของ เอส พี Family พรพรค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนได้รับชมคลิปต่อๆไปในช่อง เอส พี Family พรพรด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ